Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine.
เข้ามาข้างในนะฮะจะไปที่อ่างเก็บน้ำประแสนะครับผมพอดีเจอวิวที่สวยเป็นต้นไม้เยอะแยะเลยก็เลยจอดถ่ายรูป ต้นอะไรนะต้นยางวะ อืม สวยมากเลย นะ ก็เลยก็จอดถ่ายถ่ายวิดีโอดู ถึงแล้วจ้า เยี่ยมมากเลยนะ นะ โอ้ยมีเรือดำน้ำด้วยไม่ใช่ที่ไหนเขาเกาะอุ้ย นี่สวย เฮ้ย สวย สวยนะฮะเป็นทุ่งหญ้าเลยเห็นทุ่งหญ้าเขียวขจี ดูนะครับรถลุยฝนมา มันจะเงียบๆหน่อยนะ เป็นอ่างเก็บน้ำประแสระยองนะอ่างเก็บน้ำใหญ่มาก เดี๋ยวพาไปเดินข้างในกันนะไปชมข้างในกัน บรรยากาศเงียบแล้วฝนตกครึ้มมากนะฮะครึ้มมากฝนกำลังลงปล่อยๆอยู่ตอนนี้ฮะ แต่มันเงียบดีนะชอบเลยเป็นแบบนี้นะ จริงๆนะดูดูขับมาดู <laughs> ลุยฝนลุยโคลนมาโอ้ยตายแล้ว หนาวเลยฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินข้างในกันดีกว่าไป มีอะไรมากินด้วยนะ น้ำ น้ำ สวยไหมสวยไหม จะมีคนมาตั้งแคมป์ตั้งแคมป์ตรงนู้นนะ แล้วก็จะมีคนมาตกปลาด้วยครับแล้วก็จะมีมีคนมานอนตรงนั้นด้วยนะฮะ มองไปนู้นเห็นไหมเห็นเห็นบ้านไหม เนี่ยตั้งแคมป์ตกปลากันนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งหญ้าเขียวขจีเลยนะแบบว่าเขียวมากๆนี่นี่ เงียบจริงอ่ะ <laughs> เงียบของจริง โอ้ยเงียบวังเวงดีแท้ โอ้ลมลมเย็นดีนะหญ้าเขียวขจีเลยนะแบบลมเย็นเย็นแล้วก็ฝนตกปล่อยๆโอ้โห ได้เลยบรรยากาศ
เฮ้ยหนาว น่ามีจักรยาน
นี่ฮะเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่มากและสวยจริงๆนะฮะตรงไปนู่นเป็นภูเขานะ ตรงนู่นภูเขาแล้วสวยมากเลยใหญ่มากมองไปสุกลูกหูลูกตาไปแต่ภูเขาล้อมรอบนะ ไกลลิบเลยนู่น ไกลจริงๆนะไม่ใช่เล็กๆเลยนะ เมื่อกี้ผมวิ่งมาเหนื่อยเลย <laughs> ยาวไปนู่นเลยวิ่งมากี้เนี่ยก็เลยตัดออกไปแล้ว อุ้ยล้อมรอบดูนู่นภูเขาใช่ไหมนู่นนู่นยาวไปนู่นเลย อุ้ยนู่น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  มองไปไกลลิบเลย
เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำบ้าอะไรเกาะ <laughs> เรือดำน้ำไม่มาจอดตรงนี้หรอกสนิมขึ้น นู่น
มาลองหรือมาทดลอง
นู่นเขาบอกว่าตรงนู้นเป็นเรือดำน้ำเกาะมันเป็นเกาะ
อยู่กลางเกาะอยู่กลางน้ำอ่ะเห็นปะ
อืม
นู่นละ เดินหรือปั่นจักรยานแล้วนะ นี่ปั่นจักรยานแน่เลย
ฮะ
หนาว หาหอนแล้วอะ โอ้ยหนาวจัง
หนาวจริงนะฝนตก <laughs> เออ ลมปล่อยๆเลย
อากาศดีมากเลย
เออ
เนี่ยโดนแค่ปลายมือ
เดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายที่เขาชะเมานะฮะน้ำตกเขาชะเมาจะพาไปเที่ยวฮะ วันนี้มาถ่ายที่อ่างเก็บน้ำประแสฮะ เออ สวยนะ เอ๊ะแต่ไม่มีคนมาเที่ยวแต่มันสวย จริงๆนะ
Keep it low key, keep it softly spoken,
มันเงียบ อะ เงียบ เนาะ
with no strings tying you to me.
เงียบเงียบแล้ววังเวงด้วย <laughs> เออ
ฝนมันตกไม่มีใครมาวิ่ง
Happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
แต่อากาศดีเนาะอย่างเงี้ยชอบเงียบๆเงี้ยดีแล้ว ไม่ชอบวุ่นวายแล้ว เนี่ย เออ ดูดิ เงียบมากเลย
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
นี่
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me.
ฝนตกปล่อยๆครับผมยอดหญ้าเขียวขจีเลยนะ
Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
โอ้ รถอะไรวิ่งไปนู่นแล้ว เร็วมาก
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction,
กลัวหมวก หายนะเนี่ย
เออ ก็กลัวอยู่
don't worry, I get it.
กล้องมีกล้องด้วยนะ
I meant what I said when I said it, lady.
กล้องก็มี
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
อ๋อ
เห็นหมอกเลยนะ เห็นหมอกนู่นไกลๆเลยนะ หมอก ฝนตกไปปล่อยๆเลยนะ ยืนตากฝน <laughs> ลมเย็น
ไม่รู้ใครพามาอยู่ นะ โอ้ยสบายแล้วนะ
หาที่พักแล้วพรุ่งนี้เดินทางต่อไปที่น้ำตกเขาชะเมานะฮะ
อ่ะ เป็นฝนตก
ฝนตกไปปล่อยอากาศดี <laughs> ไป เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับ คืนนี้เราจะพักกันที่นี่ก่อนนะครับ ฝนตก ไปต่อไม่ไหว